สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ CATrology ทาสแมวสายมูตามดูดาวแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นดวงรายเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ ตลอดเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็มีอีเวนต์ใหญ่ถึง 2 เหตุการณ์ด้วยกันนะคะ อย่างแรกตอนต้นเดือนก็คือเทศกาลตรุษจีนค่ะ ทั้งวันจ่ายวันไหว้ วันเที่ยวนะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนที่ฉลองรับตรุษจีนเฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันไปตลอดทั้งปีเลยนะคะ อีเวนต์ถัดมาค่ะก็คืออีเวนท์ที่เป็นสากลอย่างวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์ค่ะ ขออวยพรให้ทุกคนมีความรักที่ดีไม่ว่าจะเป็นชาวโสดหรือคนมีคู่นะคะ ก็สามารถรักตัวเองและรักคนอื่นได้นะคะ ก็ตามไปดูดวงกุมภาพันธ์กันได้ทุกลัคนาราศีเลยค่ะดวงของช่องเรานะคะ channel นี้ก็จะเป็นการตามดูดาวนะคะ ซึ่งใช้ลัคนาค่ะ ลัคนาจะต้องหาจากเวลาเกิดนะคะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่ทราบลัคนาก็สามารถดูจากราศีได้นะคะ ส่วนวิธีการหาลัคนาในแบบไทย ก็จะแปะให้ไว้ที่ description ด้านล่างค่ะ ว่าแบบไหนเวลาเกิดนี้นะคะ มันก็จะมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ channel นี้ด้วยนะคะ และถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัว เพราะว่าดาวพื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันไปนะคะ ก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ค่ะ EP นี้ EP ที่ 21 แล้วนะคะ เป็นของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะชาวมังกรบ้านของคุณอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งตอนต้นเดือนเนี่ยมีดาวคู่ประชาสัมพันธ์อย่างดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธมาทับลัคนาเลยนะคะ คุณก็จะมีโอกาสเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบ้าง พระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะค่ะ แต่พระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนอริและสุภะ ก็เรียกว่า ชาวมังกรนะคะ อาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศก็ได้ มรณะหมายถึงต่างประเทศได้นะคะ ต่างถิ่นแดนไกลนะ หรือดาวอริ พอดาวอริมาทับลักษณ์เนี่ย คุณจะเจออุปสรรคเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันนะคะ แต่สามารถแก้ไขได้ค่ะ เพราะว่า 1 กับ 4 เป็นคู่ประชาสัมพันธ์ เขาก็จะช่วยเหลือกัน คือถ้าคุณต้องการที่จะโปรโมทอะไรนะคะ มรณะหมายถึงออนไลน์ก็ได้นะ คู่ประชาสัมพันธ์ในที่นี้ก็จะส่งผลดีนะคะ แล้วมาทับลัคนาของคุณด้วยนะคะ แล้วดาวพระอาทิตย์พออยู่ใน ดาวอาทิตย์พออยู่ในบ้านของดาวเสาร์นะคะ เขาก็เป็นคู่มิตรธาตุไฟกันด้วยนะคะ คุณก็จะมีกำลังมีความเรียกว่ามีบารมี แล้วก็กล้าพูดกล้าทำ แล้วในวันที่ 5 มกราคมนะคะ ดาวพระอังคารก็จะย้ายออกจากวินาศมาทับลัคนาของคุณอีกนะคะ ซึ่ง หลังจากวันที่ 5 เนี่ย ชาวมังกร ปังและรวยมาก เพราะอะไร เพราะว่า ดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าของเรือน พันธุ ซึ่งหมายถึงครอบครัวบ้านรถที่ดินอสังหานะคะ มาทับตัวเลยค่ะ แล้วเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะอีกนะคะ ลาภะทับตัวโชคลาภทับตัวนะคะ จะไม่ให้ปังได้ยังไงนะคะ ซึ่ง ตั้งแต่วันที่ 5 เป็นต้นไปนะคะ ตลอดเดือนเลย ก็ชาวมังกรที่ ชอบเสี่ยงโชคนะมีโอกาสลุ้นนะคะ กับอะไรบ้างก็เลขบ้านเลขรถได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีดวงทางด้านนี้ เช่นดาวพื้นดวงเนี่ย ดาวลาภะของคุณเป็นดาวเสียอะไรเงี้ยนะคะ ก็ไม่ต้องเสี่ยงนะคะ ก็เอาแค่พอหอมปากหอมคอเนาะ ซึ่ง ถ้าใครต้องการจะ ซื้อบ้านซื้อรถก็มีเกณฑ์เช่นเดียวกันนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ เพราะว่าดาวบ้านดาวรถดาวความมั่นคงมาทับตัวของคุณเลย แล้วก็เป็นโชคลาภด้วยนะคะ แต่ให้ระมัดระวังแค่ช่วงต้นเดือนเท่านั้นนะคะ ที่เขาจะอยู่ร่วมกับดาวคู่ศัตรูอย่างดาวพระอาทิตย์และพระพุธนะคะ อาทิตย์และอังคารเป็นดาวหัวร้อนค่ะ อาจจะ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือโทรศัพท์มือถือหรืออะไรที่เกี่ยวกับไฟฟ้าอาจจะเสียหายได้นะคะ แล้วก็ ดาว 3 กับ 4 เป็นคู่ปากเสียอาจจะพูดไม่คิดหรือว่าพูดจาโผงผาง พูดแล้วคนอื่นเข้าใจผิดนะคะ แต่ว่ามันจะเกิดขึ้นช่วงสั้นๆแค่วันที่ 5 ถึง 13 เท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าหลังจาก นั้นค่ะ วันที่ 13 และ 14 นะคะ คือหลังจากตรุษจีนไปแล้วเนี่ย ดาวพระอาทิตย์จะย้ายออกจากการทับลัคนาของคุณนะคะ ไปอยู่ในเรือนการเงินค่ะ และดาวพระพุธก็เช่นเดียวกันนะคะ ตามไปในวันวาเลนไทน์เลยนะคะ ดาวศุภะเข้าสู่กระดุมพระ โอ้โห ดีมากๆ แต่ดาวอริเข้ากระดุมพระนะคะ ในกรณีนี้คุณอาจจะได้ทุกขลาภก็ได้ ก็คืออาจจะต้องมีอุปสรรค หรืออะไรเล็กๆน้อยๆก่อน แล้วถึงจะได้ โชคลาภ ได้ความสำเร็จมานะคะ เป็นไปได้ หรืออาจจะได้โชคลาภจาก ทางไกลนะคะ ความสำเร็จที่เกิดจากต่างถิ่นแดนไกล การติดต่อสื่อสารในโลกออนไลน์นะคะ ก็จะนำพาเงินทองมาให้ได้นะคะ เพราะว่าอยู่ร่วมกับดาวประจำตัวของคุณอย่างดาวพระเสาร์ในเรือนการเงินด้วยนะคะ ฉะนั้นใครที่ มีงานการที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกหรือว่าดีลกับชาวต่างชาตินะคะ หรือว่าทำงานในบริษัทต่างชาติในไทยนะคะ ก็จะส่งผลดีในเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าดาวมรณะเข้ากระดุมพระ ส่วนใครเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือยูทูบเบอร์อะไรที่ทำงานเกี่ยวกับออนไลน์นะคะ เป็นครีเอเตอร์ต่างๆนะคะ ก็ส่งผลดีเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าการที่เขาอยู่กับดาวอริด้วยเนี่ยก็เรียกว่ามันก็ไม่ได้ง่ายซะทีเดียวมันก็จะมี เรื่องติดขัดบ้างนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองแต่ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะ ส่วนในเรือนของคุณนะคะในวันที่ 13 นะคะอีกดวงหนึ่งที่เข้ามาก็คือดาวพระศุกร์ค่ะ พระศุกร์ย้ายออกจากวินาศมาทับลัคนานะคะแล้วเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะที่หมายถึงการงานและปุตตะปุตตะคือบุตรบริวารลูกน้อง การลงทุนนะคะหรือว่าความรักเกิดใหม่ก็ได้ความรักเกิดใหม่มาทับตัวค่ะคุณก็เป็นข้อดีของคนโสดนะคะ แต่ว่าอีกกรณีหนึ่งมันมีทั้งดีและเรื่องที่ต้องระวังละกันเพราะว่าเรื่องดีเนี่ยณตำแหน่งนี้ดาวพระศุกร์เป็นเทวีโชคเลยนะคะก็ เรื่องการลงทุนต่างๆความรักเรื่องบริวารอะไรเงี้ยเรื่องบุตรก็ถือว่าไม่แย่แล้วก็เรื่องการงานก็ไม่แย่เพราะเป็นเทวีโชคและอยู่กับดาวคู่มิตรอย่างดาวพระอังคารด้วย มีนิดหน่อยเท่านั้นเองก็คือเขาอยู่ในบ้านคู่ศัตรูค่ะเขาอยู่ในบ้านดาวเสาร์เวลาพระศุกร์อยู่ในบ้านดาวเสาร์ก็จะมีความอึดอัดบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะอาจจะการงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆจะนำความไม่สบายใจมาให้คุณนิดหน่อย เท่านั้นเองแต่โดยรวมแล้วประสบความสำเร็จนะคะ ใครที่เป็นเจ้าโปรเจกต์มีโปรเจกต์เยอะๆนะคะปุตตะอยู่ร่วมกับพันธุครอบครัวและลาภะด้วยนะคะโอ้โหเรียกว่า คุณอาจจะมีโอกาสได้บ้านใหม่รถใหม่ก็ได้ปุตตะคืออะไรใหม่ๆก็ได้นะคะแล้วก็ได้ที่ดิน หรือ ครอบครัวนะคะนำพาโชคลาภต่างๆเข้ามาให้คุณนะคะเพราะว่ามาทับตัว เป็นเดือนที่ชาวมังกรเรียกว่าเฮงๆรับตรุษจีนเลยนะคะในเรื่องของการงานและการเงินค่ะดีมากๆส่วนในเรื่องคู่ครองคนรักนะคะ เป็นดาวพระจันทร์แต่ว่าเราจะไม่ได้ตามดูดาวพระจันทร์นะคะเพราะว่าใน1เดือนก็จะเดินครบทั้ง12ลัคนาราศีเพราะว่าย้ายภพทุกๆ2วันครึ่งถี่มากๆเลยนะคะก็เรียกว่าคู่ครองของ ชาวมังกรเนี่ยก็เป็นคนมีเสน่ห์ตามเกณฑ์ของดาวพระจันทร์อยู่แล้วแหละแต่ก็จะมีอารมณ์ขึ้นๆลงๆนะคะ <laughs> ก็ต้องไปลุ้นกันรายวันซึ่ง เราก็ไม่ได้ตามดาวพระจันทร์ละกันเนาะไม่เป็นไรค่ะในภาพรวมของชาวมังกรก็ถ้าโฟกัสในเรื่องการงานการเงินนะคะ ปังแน่นอน และดาวดวงสุดท้ายที่ ย้ายนะคะก็คือดาวพระเกตนะคะย้ายออกจากเรือนครอบครัวพันธุบ้านรถที่ดินอสังหามาอยู่ในเรือนเพื่อนฝูงสหัชชะการเดินทางและการติดต่อสื่อสารค่ะ ซึ่งตำแหน่งนี้นะคะในตอนสิ้นเดือนวันที่ 26 นะ ดาวพระเกตเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วพอเขามาอยู่ร่วมกับดาวราหูเนี่ยเขาจะส่งเสริมกำลังให้ดาวราหูเข้มแข็งขึ้นเป็น2เท่าเลยเรียกว่าราหูทรงยศค่ะเพราะว่าตามตำนานของโหราศาสตร์ไทยนะคะ พระอินทร์เนี่ยเขาตัดแบ่งพระราหูเป็น2ท่อนค่ะท่อนหัวเป็นราหูท่อนหางเป็นพระเกศนะคะ แต่พระราหูไม่ตายเพราะว่าก่อนจะโดนตัดเนี่ย ดื่มน้ำอมฤตเข้าไปก็เลยอยู่ยงคงกระพันนะคะ อันนี้เป็นตำนานเนาะ เรื่องเล่ามา แต่สิ่งที่เกี่ยวข้องกับการตามดูดาวในวันนี้ก็คือพอเขามาอยู่บ้านเดียวกันนะคะ หัวกับหางรวมกันก็เหมือนครบองค์เต็มตัวนะคะ พระราหูก็เลยมีกำลังขึ้น2เท่า ในเรื่องอะไร โอ้โห ราหูเป็นดาวกระดุมพระ เป็นดาวการเงินของคุณค่ะ รวยไม่ไหว เรียกว่า เศรษฐีก็คือชาวมังกรเนี่ยแหละค่ะ ของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ตลอดเลย แต่ไม่ใช่ตลอดนะ ก็เรียกว่าตลอดทั้งปีละกัน เพราะว่าพระราหูอยู่ตรงนี้ทั้งปี แต่เฉพาะกุมภามีนานี้นะคะ สิ้นเดือนกุมภาเป็นต้นไปเนี่ย ปังมากขึ้นเป็น2เท่าเลยนะคะ แล้วก็การติดต่อสื่อขออภัย <laughs> การติดต่อสื่อสาร การเดินทาง คอนเน็กชันต่างๆนะคะ จะนำการเงินมาให้กับคุณด้วย เพราะว่าดาวสหัชชะคือดาวพฤหัสนะคะ ก็เป็นราชาโชค โอ้โห ดีมากๆเลยชาวมังกร ไม่รวยนาทีนี้จะไปรวยนาทีไหนแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นดวงโดยรวมของชาวมังกรนะคะ แต่ว่าถ้าใครจะปังมากปังน้อยเนี่ยต้องไปดูดาวพื้นดวงประกอบกันด้วยเนาะ ซึ่งก็คือการดูดวงส่วนตัวนั่นเองค่ะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ แปะลิงก์ไว้ให้ที่ description ด้านล่างนะคะ พบกันใหม่เดือนหน้ามีนาคมค่ะ สำหรับเดือนนี้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ